สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆคำถามที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะคะ ค่ะก็ท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สองสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ด สองสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ด สามารถที่จะขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไหมช่วงนี้ให้ด่วนให้ไวท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะค่ะให้ด่วนให้ไวเพราะช่วงนี้ยังเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด เปิดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกเดือนเศษเศษเท่านั้นเอง ค่ะอย่าลืมเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนบัญชีที่เป็นปัจจุบันนะจ๊ะให้ด่วนให้ไวสำหรับท่านที่สอบถามมาช่วงนี้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วแต่บทเฉพาะกาลของระเบียบดังกล่าวยังใช้คุณสมบัติหลักเกณฑ์เดิมอยู่นะจ๊ะค่ะก็ช่วงนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะยังไม่ได้รับแนวทางหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องค่ะก็คงยังจะต้องปฏิบัติตามค่ะเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมใช้คุณสมบัติเดิมไปผ่านก่อนคุณสมบัติใหม่ ตามระเบียบใหม่ค่ะทิศทางจะเป็นอย่างไรคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ใหม่เข้ามานะคะค่ะยังใช้หลักเกณฑ์เดิมไปผ่านก่อนเพราะฉะนั้นให้ด่วนให้ไวสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะท่านที่เกิดวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะสองสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ด ไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วค่ะเหลือเวลาอีกเดือนเศษเศษเท่านั้นเองนะจ๊ะค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนถ้าท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงที่ผอ.น้อยได้นำเรียนในเบื้องต้นนะคะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับเบี้ยตั้งแต่เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ค่ะก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ ค่ะสำหรับ แนวทางใหม่ๆแนวทางใหม่ๆค่ะทิศทางจะเป็นอย่างไรของระเบียบใหม่ค่ะ ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรผอ.น้อยเองก็จะได้นำมาเรียนประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางนี้นะคะ ค่ะช่วงนี้ยังใช้หลักเกณฑ์เดิมคุณสมบัติเดิมไปผ่านก่อนค่ะท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลยค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ค่ะผอ.น้อยเองค่ะต้องกราบลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ